นัดว่าในหลวงเสด็จมาเราก็ไปรับเสด็จที่นี่
คำบอกเล่าผ่านแววตาแห่งความสุขของคุณลุงวัย เจ็ดสิบหก ปีผู้นี้ เป็นภาพที่ผู้คนคุ้นตาทุกครั้งที่คุณลุงประเสริฐได้เล่าเหตุการณ์ในความทรงจำอันยิ่งใหญ่ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินส่งเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านห้วยมงคล ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เพื่อทรงทราบความเดือดร้อนของราษฎรที่ไม่มีถนน นำผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ท้องตลาด การเดินทางแต่ละครั้งต้องเดินเท้าหรือจักรยาน ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จโดยรถจี๊ป เมื่อเสด็จมาถึงบ้านห้วยมงคล รถยนต์พระที่นั่งได้ติดลม ชาวบ้านละแวกนั้น รวมทั้งลุงประเสริฐได้ช่วยเข็นรถยนต์พระที่นั่งขึ้นจากลม
พอรถในหลวงติดปุ๊บ ผากันฮือเข้าเลย ขึ้นเลย <laughs> พอรถติดแค่นั้นแล้วโอ้โห แทบจะไม่ต้องใช้เครื่อง <laughs> ว่างั้น ราชินีได้ยิ้ม ท่านก็นั่งถือพวงมาลัยอยู่ในรถ
หลังจากนั้นไม่นาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก่อสร้างถนนไปบ้านห้วยมงคล เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎร นับเป็นโครงการพัฒนาชนบทด้านคมนาคมแห่งแรกของพระองค์ และในปีเดียวกันนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรถบูลโดเซอร์ ให้ตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระนเรศวรหัวหิน นำไปสร้างถนนไปสู่บ้านห้วยมงคลอีกด้วย